เข้าสู่ช่วงคุยเฟื่องเรื่องรถกันแล้วนะคะ ประตูตกกระจกหมุนไม่ขึ้นเนี่ยนะคะ หลายๆคนก็บอกว่าอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเราต้องหาทางออกทางแก้ไข แล้วก็มาเรียนรู้วิธีการป้องกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับคุณชัยพรสิริสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
พูดถึงประตูเนี่ยนะคะ หลายๆคนมองข้ามไป จริงๆแล้วถ้าไม่มีประตูเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราควรที่จะมาพูดคุยกันเรื่องของประตูรถยนต์ด้วยนะคะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่มักจะเกิดขึ้นกับบริเวณที่เราเรียกว่าเป็นประตูรถยนต์อาจจะเป็นทั้งสี่ด้านที่เราเห็นเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะมีสองข้างเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ปัญหาที่มักเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างคะคุณชัยพร
คือปัญหาประตูตกใช่ไหมฮะเอาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
คือเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเนี่ยเรียนรู้เรื่องบานพับประตูก่อน
อ๋อ
นะครับ คือประตูเนี่ย ก็ผมว่ามองดูนะฮะรถราคาหลักหลายๆแสนเนี่ย
ค่ะ
ยังไงบานพับประตูก็ยังไม่พ้นระบบเนี้ยเนี่ย
ก็คือจะเหมือนเหมือนกันอย่างนี้เลย
ก็คืออย่างเงี้ยนะครับก็ลักษณะก็คือคล้ายๆคลึงกับระบบเดียวกับประตูบ้านเรานั่นแหละ
ค่ะ อื
นะครับ
ม
อันนี้คือระบบบานพับประตูก็เป็นระบบแมนนวลธรรมดานะครับ
ค่ะ ค่ะ ปกติคันหนึ่งนี่จะมี บานพับนี่ติดอยู่กี่อัน
บานพับประตูเนี่ยโดยปกติแล้วก็จะมีบนกับล่าง
อ๋อค่ะ
นะครับสองตัวนะครับแล้วสาเหตุที่ประตูตกนะครับ
ค่ะ
สาเหตุที่ประตูตกก็คือสลัก สลักแกนตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
สลักแกนตรงนี้มันก็หลวมหลวมเพราะฉะนั้นหลวมตรงนี้ center ตรงนี้มันก็จะจะห้อยนะครับตัวบานประตูนี้ก็จะห้อยนะครับอีกฝั่งหนึ่งติดกับตัวถังอีกฝั่งหนึ่งติดกับประตูนะครับในเมื่อแกนกลางแกนกลางมันสึกปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็มีช่องว่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับมีช่องว่างก็เป็นสาเหตุทำให้ตรงนี้ให้ตัวได้ก็ประตูก็จะห้อยตามลงมาด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า
ทีนี้นอกเหนือจากบานพับแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมก็จะเป็นตัว กลอนประตู
โอ้อันนี้คือกลอนประตูเหรอคะ
นะครับ อันนี้คือกลอนประตูนะท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
เป็นรถรุ่นใหม่ๆแล้วล่ะนะครับแต่เราอย่าไปพูดเลยว่าของรถอะไรนะครับ
อ่า ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็เป็นพลาสติกผสมโลหะมองดูแล้วก็จะเป็นพลาสติกซะส่วนมาก
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นกลอนประตูนะครับอันนี้ นะครับก็เป็นตัวเขาเรียกว่าตัว U นะครับ
อืม
ตัว U เนี่ยเป็นตัวรับกลอนประตูเวลาท่านผู้ชมปิดประตูไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่ะกล้องเห็นไหมคะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเวลาท่านผู้ชมปิดประตูไปเนี่ย ก็จะไปตัว U ตัวนี้จะมารับ
อ๋อ
นะครับ ก็คือตัวรับนะครับ แล้วก็เป็นทั้งกลอนประตูเป็นทั้ง central lock ในตัวเดียวกันหมดนะครับในรถรุ่นใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ก็หลักง่ายๆก็มีตรงนี้นะครับเรื่องประตู
ค่ะ ค่ะก็จะได้เห็นอุปกรณ์เห็นชิ้นส่วนกันไปแล้วนะคะ
อ่าครับอันนี้เราคุยคุยถึงเรื่องประตูก่อนนะครับทีนี้ประตูเนี่ยรถของท่านผู้ชมส่วนมากเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่จำเป็นสำหรับประตูก็คืออย่าไปเพิ่มภาระให้ประตูมาก
อืม
ในการ ดูแลประตูไม่ให้รถให้ประตูรถเนี่ยมันตก
ค่ะ
คือท่านผู้ชมอย่าคิดนะครับว่าประตูตกแล้วมันจะไม่เสียหายอย่างอื่นนะครับ
อ่า
ท่านผู้ชมคิดว่าเอ้ยประตูตกเนี่ยประตูเสียหายเดี๋ยวฉันก็เปลี่ยนเนี่ยตัวละสองร้อย สามร้อยบาทเดี๋ยวก็จบ
ค่ะมีแค่สองตัวเอง
แต่ที่จริง เออมีแค่สองตัวเองสองตัวยังเก่งก็ไม่เกินห้าหกร้อยบาทเติมค่าแรงไปอีกสักร้อยสองร้อยก็จบ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะพูดถึงประเด็นที่จะทำเป็นสาเหตุทำให้ประตูตกเนี่ย
อ่า ค่ะ
เราก็ต้องคุยก่อนว่าถ้าเกิดประตูตกแล้วอะไรจะเสียหาย
อืม
นะครับหนึ่งเลยถ้าประตูรถของท่านผู้ชมตก
ค่ะ
ก่อนประตูท่านผู้ชมจะต้องเสียหายตามถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าประตูเนี่ยคือ ปิดมาเนี่ยทีนี้คือปิดมารับกับตัว
ค่ะ
ยู
ค่ะ
นะครับคือปิดมารับกับตัว ยู เสร็จแล้วถ้าประตูตกปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
กรมันก็จะหล่นลงมา
คือมันรับกันได้ไม่ไม่ไม่สอดคล้องไม่ตรงกันอ่าค่ะ
ก็จะปิด ไม่ตรงร่องแล้ว นะครับคือส่วนนี้จะสึกแล้ว
ค่ะ
หรือว่าลิ้นข้างในอาจจะแตก
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสียหายและตัวนี้ไม่ใช่ถูกๆนะท่านผู้ชมนะครับอาจจะ
ค่ะ
เอ่อเป็นหลักพันและคือหลักพันแน่แต่ว่าเท่าไหร่พันเนี่ยต้องต้องเช็คดูอีกทีนะครับ
ค่ะ ก็หนึ่งมีปัญหาที่กลอนละถ้าหากประตูตกค่ะหลังจากนั้นแล้วยังจะมีความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับบริเวณไหนได้บ้าง
ครับ คือความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังจากประตูตกนะครับก็เป็นยางขอบประตูหนึ่งละนะครับคือยางขอบประตูเนี่ยคือไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
center ไม่ได้กรอบเนี่ยถ้าประตูตกเสร็จปุ๊บเนี่ยแทนที่จะปิด โดนส่วนบนนะครับประมาณห่างจากมุมหลังคามาสักประมาณเซนสองเซนก็อาจจะหล่นลงมากลายเป็นสองเซนสามเซนก็ยางประตูก็ผิดผิด
ค่ะ อืม
center แล้วหรืออาจจะเกิดอาการคือไม่ไม่เข้าบล็อกไม่เข้าร่องเนี่ยก็ฉีกขาด
ค่ะ ค่ะ
เสียหายได้
ค่ะ
นะครับหรือหนักกว่านั้นปล่อยให้ตกมากๆเนี่ย
ค่ะ
ประตูรถไปขบกับบันได
อืม
นะครับเอาละทีนี้ประตูรถไปขบกับบันไดหรือกระโดงประตูหล่นลงมาไปขบกับเสากลางนะครับก็ยิ่งเสียหายหนักเข้าไปอีกท่านผู้ชมต้องไปเสียเสียตังค์คือหลังหลังจากซ่อมประตูเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องไปทำสีอีกนะครับเพราะสีกระเทาะสีถลอกเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ไม่สบายใจอีกนะครับและการทำสีเนี่ยเดี๋ยวนี้แผลหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องมีพันพันห้าละ
ค่ะ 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 <laughs> ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาและเป็นไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะมองข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมา
อืม
ดูแลประตูนะครับทีนี้วิธีการวิธีการดูแลประตูไม่ให้ตกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืมอืมค่ะ
นะครับเราจะทำยังไง
ค่ะ
นะครับคือ เริ่มตั้งบานพับก่อนเลยนะครับ
อืม
คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยบานพับเนี่ยมันเป็นโลหะกับโลหะเลยนะครับมันก็ต้องการความหล่อลื่นเหมือนกันนะครับไม่ใช่เรื่องเสียหายเลยที่ท่านผู้ชมจะใช้น้ำมันจักรหรือน้ำมันครอบจักรวาลเนี่ยฉีดให้ความหล่อลื่น
ค่ะ อืม
นะครับ รถคันหนึ่งก็มี กี่ตัวแล้วฮะแปดตัว
แปดตัวค่ะฝั่งละสอง
นะครับ ฝั่งละสองก็ฉีดให้หมดเลยนะครับเอาน้ำมันหยอดให้หมดเลยบนล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นวิธีการถนอมก็คือให้เขาหล่อลื่นเขาจะได้ไม่สึกหรอเร็วนะครับประตูจะได้ไม่ประตูจะได้ตกช้า
ค่ะ ค่ะ อ่าอันนี้ก็บริเวณนี้ไปนะคะ
นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่ชอบแต่งเครื่องเสียงทั้งหลายนะครับ
อืม
บริเวณใต้ประตูเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ลำโพงฉันไม่สนเราจะหนักกี่กิโลหนักเท่าไหร่ฉันไม่สนก็คืออัดอัดเข้าไปนะครับการเพิ่มโหลดให้ประตูเนี่ย แน่นอนนะครับก็คือประตูเนี่ยจะต้องตกเร็วกว่าปกติแน่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าประตูเนี่ยรับภาระน้ำหนักตรงนี้เพราะการดีไซน์เนี่ยเขาไม่เขาไม่ได้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อสำหรับบานพับสองตัวนี้ไม่ไม่เพื่อเพื่อที่สำหรับจะรับน้ำหนักลำโพงด้วย
ค่ะ
ท่านผู้ชมลองสังเกตดูสิครับว่าตามบริษัทที่เขาดีไซน์รถออกมาเนี่ยลำโพงประตูเขาค่อนข้างที่จะบางและน้ำหนักเบามากนะครับเขาจะคืออย่างน้อยสุดเดี๋ยวเขา
อืม
จะต้องหลบความชื้นหลบอะไรต่างๆด้วยแล้วก็น้ำหนักต้องให้เบาที่สุด
ค่ะเอ๊ะถ้าอย่างนั้นนี่ถ้าหากว่ารถของเราเนี่ยนะคะ
นะครับ
แล้วก็มีข้าวของสัมภาระเต็มไปหมดเลย ตรงที่ตรงที่เป็นช่องตรงประตูเนี่ย อันนี้ก็เป็นสาเหตุได้เหมือนกัน
ครับ ถูกต้องเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับบางรุ่นเนี่ยออกแบบสามารถที่จะเอาน้ำขวดลิตรเนี่ยวางได้
อ๋อ <laughs> ค่ะวางได้ค่ะ
นะครับโอ้ใกล้มือฉันเหลือเกินฉันก็วางเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นแก้วเป็นขวดน้ำเป็นแก้วกาแฟนะครับอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
จิปาถะสัมภาระก็อยู่ในไอ้กล่องเก็บของตรงนั้นน่ะไอ้กล่องเก็บของตรงนั้นน่ะเขาดีไซน์มาไม่ได้ให้ท่านผู้ชมเก็บของหนัก
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง มีคนตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ รถเก่าหรือเปล่า ถึงจะมีปัญหาเรื่องประตูตก
คือรถเก่าหรือเปล่าเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับรถเก่ารถใหม่มันก็น่าจะเกี่ยวกับรถที่ใช้งานมากๆนะครับเปิดมากๆแล้วรถเก่าเนี่ยคือส่วนมากจะเกิดขึ้นกับรถเก่าเพราะว่ารถเก่าเนี่ยถูกใช้งานมานาน
อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับก็เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ใช้งานมานานใช้งานมากนะครับแล้วก็ เกิดจากเทคโนโลยีในรถรุ่นเก่าๆเนี่ยจะไม่ทันสมัยเท่ากับรถรุ่นใหม่ๆนะครับก็มีการปรับปรุงดีไซน์เปลี่ยนแปลงอะไรกันมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืมอืมโอ้ถ้าอย่างนั้นบางบ้านมีทั้งลูกเล็กเด็กแดงคอยห้อยโหนตรงประตูอยู่
นะครับ
หรือว่าปิดประตูแรงๆบรรทุกของหนักๆตรงประตูเนี่ยก็คืออันตรายเลย ป
ครับถูกต้องครับ
ัญหาคือประตูตกตามมาแน่
แต่ ท่านผู้ชมต้องคิด และคำนึงถึงก่อนนะครับไอ้ประตูรถรุ่นเก่าๆเนี่ยเราจะไปปิดเบาๆเนี่ยมันก็ปิดไม่ได้
ๆค่ะ อืมใช่
นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเป็นเจ้าของรถเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องรู้จักชั่งน้ำหนักเอาเองนะครับว่าน้ำหนักประตูของท่านผู้ชมหรือตัวกรที่จะไปสับกับตัวยูเนี่ยเขาจะต้องน้ำหนักกี่ปอนด์ในการผลักเข้าไปถึงจะถึงจะสนิท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยท่านผู้ชมจะไป ผลักแรงๆเหมือนรถรุ่นเก่าๆก็ไม่ได้นะครับ
อืมอืมอืม
ผมโชว์อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมเป็นพลาสติกนะครับถ้าท่านผู้ชมกระแทกไปแรงๆนี่อะไรจะเหลือครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ท่านผู้ชมเนี่ย จะต้องคำนวณนะครับ
ค่ะ
รถที่ท่านผู้ชมใช้อยู่เนี่ยน่าจะต้องทราบว่า เราเนี่ยปิดประตูไปแรงแค่ไหนหนักแค่ไหน
ค่ะ
สนิทแล้ว
ค่ะ
นะครับเวลาท่านผู้ชมรับผู้โดยสารเนี่ยนั่งหน้าซ้ายแล้วเขาลงไปแล้วเขาปิดมาแรงๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็มีความรู้สึกไม่พอใจนะครับเพราะเขาไม่รู้เขาไม่รู้ไงครับเขาไม่รู้ว่าน้ำหนักประตูเนี่ยที่ปิดเข้ามาเนี่ยเท่าไหร่ถึงจะพอ
อืม <laughs> ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะสมมุติว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะเป็นคนที่จะต้องไปอาศัยไปโดยสารรถของคนอื่น
นะครับ ครับ
ก็จะต้องคาดการณ์ไว้แล้วว่าอันนี้รถรุ่นใหม่น่าจะใช้แรงน้อย
ครับ
อันนี้รุ่นเก่าใช้แรงได้ประมาณหนึ่งก็คือเราเองก็ควรจะต้องเรียนรู้ตรงนี้ด้วยในฐานะผู้นั่ง
ใช่ครับถูกต้องครับคือถ้าเกิดท่านผู้ชมในฐานะเป็นผู้โดยสารเนี่ย
อืม ค่ะ
ประการแรกอย่าเพิ่งไปปิดแรง
เอาเบาๆไว้ก่อน
นะครับ เบาๆไว้ก่อนถ้าไม่สนิทเอาใหม่
ค่ะ อ่า
เพิ่มไปอีกนิดนึง
ค่ะ
นะครับผมว่ามันไม่มีการจราจรตรงไหนมันคงไม่รีบร้อนถึงขนาดเราจะต้องปิดปั้งแล้ววิ่งอะไรไปประมาณนั้นนะครับ
ค่ะอาจจะได้ถูกใจคนขับด้วย
คือ ครับผม
ค่ะ คุณชัยพรครับ ประตูรถตกนี่จะสังเกตยังไง
คือประตูรถตกเนี่ยท่านผู้ชมเปิดประตูอยู่ทุกวันเนี่ยท่านผู้ชมจะทราบใช่ไหมครับว่าเสียงประตูเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ อ่า
นะครับ